โจอี้บอย หาพี่เลี้ยงเด็กมีเห็นรูปแต่ละคนถึงกับถามย้ำ นี่พี่เลี้ยงเด็กเหรอคะ ขึ้นแท่นเตรียมเป็นว่าที่คุณพ่อคุณแม่มือใหม่ กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับนักร้องแรปเปอร์รุ่นใหญ่ โจอี้บอยกับภรรยาสาวคนสวย เตยเมซินีที่ได้ออกมาประกาศข่าวดีว่ากำลังตั้งท้องลูกคนแรกที่มาพร้อมกับความดีใจแบบสุดๆ ล่าสุดเตยเมซินีก็ได้เผยคลิปขณะไปตรวจท้องอยู่ที่โรงพยาบาล โดยให้ทางสามีคอยเตรียมหาคนเพื่อจะมาเป็นพี่เลี้ยงให้ลูก พร้อมเขียนแคปชั่นว่า เมื่อให้ป้าป้าหาพี่เลี้ยงเด็กหาพี่เลี้ยงเด็กพี่เลี้ยงเด็กคุณพ่อคุณแม่มือใหม่โจอี้บอย แต่งานนี้เมื่อเตยเมซินีได้เห็นรูปพี่เลี้ยงแต่ละคนก็ถึงกับต้องถามซ้ำว่า นี่พี่เลี้ยงเด็กเหรอคะ ซึ่งภาพที่ปรากฏคือสาวสวยสุดเซ็กซี่ใส่ชุดแม่บ้านมีรูปขึ้นเรียงรายกันเยอะแยะ ทำเอาแฟนๆต้องรีบเข้ามาคอมเมนต์แซวในทันทีว่า คล้ายๆว่าป้าจะอยู่ไม่ทันน้องคลอดนะคะ พี่เลี้ยงเด็กจริงค่ะเฮีย เลี้ยงเด็กชายโจอี้บอย อันนี้น่าจะพี่เลี้ยงป้าป้านะคะ พ่อใจกล้าคนใหม่ครับ เฮียเล่นกับระบบอีกแล้ว